ที่ขอนแก่นเนี่ยอันนี้ก็โหดร้ายมาก คือไม่ได้ใช้อาวุธปืนยิงนะฮะ แต่ใช้เขาเรียกอะไรปากกระบอกปืนเนี่ยกับด้ามปืนเนี่ยนะฮะกระแทกลงไปที่ศีรษะของเพื่อนบ้าน ผมให้คุณผู้ชมดูจุดที่เกิดเหตุก่อนก็แล้วกันที่ขอนแก่นตำรวจสภ.มัญจาคีรีเนี่ยเขาได้รับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งถูกทุบนะฮะ โดยเฉพาะที่บริเวณหน้ากับศีรษะตายอยู่บริเวณริมถนนคุณผู้ชมฮะ แล้วตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปเจอเนี่ยผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณณัฐาพัฒน์ตำรวจเนี่ยทราบว่าคุณณัฐาพัฒน์แกมีปากเสียงกับเพื่อนบ้าน คนหนึ่งก็คือชื่อว่านายพลธารารัตน์หรือว่านายกระตูมคุณผู้ชมฮะแล้วตอนที่เกิดเรื่องทำไมตำรวจถึงรู้ว่านายพลธารัตน์เป็นคนฆ่า เพราะเจ้าตัวมีการส่งข้อความไปหาเมียตัวเอง บอกว่าพี่ฆ่าณัฐาพัฒน์แล้ว คุณผู้ชมดูบ้านสองหลังนี้นะฮะแล้วเรื่องนี้บ้านใกล้เรือนเคียงทำไมถึงฆ่ากันโหดเหี้ยมมากๆบ้านของคุณณัฐาพัฒน์อยู่ไม่ไกลจากกระตูมประมาณ6 เมตร ประเด็นก็คือคุณณัฐาพัฒน์เคยร้องเรียนว่ากระตูมเนี่ยสร้างปัญหาคือเสียงดังกระตูมก็เคยยื่นเรื่องร้องเรียนว่าณัฐาพัฒน์เลี้ยงหมาหนวกหู ล่าสุดเมื่อคืนนี้กระตูมอ้างว่าตัวเองขี่รถออกไปแล้วไปเจอณัฐาพัฒน์แล้วก็โดนณัฐาพัฒน์ด่าจังหวะนั้นเนี่ยด้วยความที่แค้นเพราะต่างคนต่างร้องเรียนกันมาก่อนพอเจอหน้ากันเนี่ยนะครับกระตูมก็คือทางด้านของคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์พอไปเจอคุณณัฐาพัฒน์กำลังปั่นจักรยานเขาบอกว่าตอนนั้นเขาอ้างว่าฝ่ายหญิงเนี่ยนะด่าเขาก่อนแล้วฝ่ายหญิงที่สำคัญเนี่ยคุณผู้ชมฮะยังมีการพอด่าเขาเสร็จสรรพเรียบร้อยเขาก็เลยถามบอกเฮ้ยมึงมีปัญหาอะไรเจอกูปั๊บมึงต้องด่าเลยเนี่ย คำกล่าวอ้างของกระตูมคือผู้หญิงถอดรองเท้าแล้วตบหน้าเขานะฮะ จังหวะที่โดนตบหน้าเขาบอกผมโกรธมากผมสะพายปืนอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยน่าจะเตรียมการเพราะว่าอะไรไหมฮะคนเรามันจะบ้าสะพายปืนไปได้ยังไงเขาบอกว่าเอาด้ามปืนกระแทกแล้วปรากฏว่าพอคุณณัฐาพัฒน์แกหนีแกไปซ้ำนะฮะจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ล่าสุดเนี่ยคุณณัฐาพัฒน์ตายคาที่ในบริเวณถนนหมู่บ้านวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีคุณผู้ชมฮะเราลงไปติดตามเรื่องนี้ปรากฏว่าทางด้านของทีมข่าวเองเนี่ยไปเจอกับคุณอุบลนี่ตอนนี้ทำแผนนะฮะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า ตอนทำแผนเนี่ยตำรวจคุมตัวกระตูมมาเนี่ยนะฮะ เขาก็ยอมรับว่าเขาเดือดดาลนี่ฮะจำลองว่าเอาด้ามปืนไม่ได้ยิงนะฮะเพราะในปืนเนี่ยมันไม่มีกระสุนเอาด้ามปืนตบอย่างเดียวฮะ จนตายคาที่ คนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่าคุณอุบล คุณผู้ชมคุณอุบลเนี่ยแกเห็นตอนวินาทีที่กระตูมเนี่ยฆ่าผู้หญิงเลยนะฮะ อุบลบอกว่าเอาจริงตอนไปเจอเนี่ย เมื่อคืนนี้ช็อกมากเพราะมันกัดฟันไม่ยั้งคือเข้าใจว่าคุณกระตูมทางด้านของคุณอุบลคิดว่ากระตูมเอามีดฟันแต่จริงไม่ใช่เอาด้ามปืนตีแกบอกโหมันเหมือนกับมันฟันไม่ยั้งตอนนั้นเนี่ยมืดมากเนี่ยนะฮะตัวเองเนี่ยตะโกนถามบอกเฮ้ยทำไมทำผู้หญิงแบบนี้ไม่สงสารผู้หญิงบ้างเลยเหรอ ยอมรับนะฮะว่าเจณัฐาพัฒน์เนี่ยแกเป็นคนพูดตรงโผงผางแล้วคู่นี้มีปัญหากันมานานแต่ก็ไม่นึกเนี่ยนะฮะว่ากระตูมเนี่ยเจอหน้า แล้วลงมือสังหารเลยหลังจากนั้นเห็นบอกว่าไปโยนเนี่ยฮะโยนพวกปืนเนี่ยทิ้งหลังจากฆ่าเสร็จ
แล้วก็ เขาก็คงล้มอ่ะ แล้วเราก็วิ่งหากุญแจ กลับมาดูอีกที มันล้มแล้วมัน กระหน่ำเลยอ่ะ
ไม่มีทางสู้อะเนาะแม่ โหดเกินไป
คุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับแม่ของฝ่ายหญิงนะฮะชื่อว่าคุณปิยธิดาคุณยายเล่าให้ฟังนะครับบอกว่าคือก่อนหน้านี้เหมือนลางสังหรณ์คือแม่กับคนตายเนี่ยเขาอยู่กันคนละที่ลูกสาวเคยโทรศัพท์บอกแม่แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอทำไมแม่ไม่กลับมาดูแลหนู
เขา
แม่ก็บอกเอ้ยดูแลตัวเองดีๆนะอย่าไปทะเลาะอย่าไปปากเสียใส่ใครเขานะเตือนลูกสาวเพราะรู้ว่าลูกสาวเนี่ยเป็นคนที่หัวเสียง่ายๆหลังจากนั้นเสร็จสับเมื่อวานมีคนโทรศัพท์มาบอกแม่ทำใจดีๆนะลูกสาวโดนเพื่อนบ้านฆ่าวันนี้คุณแม่บอกเลยว่าเห็นพฤติกรรมของมันที่เอาด้ามปืนกระแทกหัวลูกสาวและลูกสาวเผลอล้มด้วยนะฮะมันเลยตามซ้ำแม่ใช้คำว่าโหดยิ่งกว่าสัตว์ คุณแม่ยังบอกเลยนะครับถ้ามีปัญหาก็คุยกันตรงๆและเรื่องที่ลูกสาวฉันร้องเรียนว่าบ้านแกเนี่ยส่งเสียงดังก็ร้องเรียนจริงอันเนี้ยก็เพราะว่าผู้ชายคนนี้มักจะส่งเสียงดังตอนกลางคืนบ้านไอ้หมอเนี่ยมันมั่วสุมยาส่วนไอ้หมอนี่มันก็ร้องเรียนลูกสาวฉันว่าเลี้ยงหมา20ตัวต่างคนก็ต่างร้องเรียนก็ไปพิสูจน์กันไม่ใช่มาฆ่ากันกลางถนนแบบนี้
พอลูกสาวล้มลงเขาบอกซ้ายขวาซ้ายขวาตีจนลูกตากระเด็นออกมาอยู่ข้างๆไม่อยากเห็นหน้าเลยเมื่อเช้าก็มาทำแผนก็ไม่อยากเห็นไม่อยากดู ไม่เลยไม่ให้อภัยเลย จะต้องให้ถึงที่สุดเพราะว่าลูกเราร้องขอชีวิตแล้วเนี่ยชาวบ้านเขาได้ยินกันหมดเนี่ย มึงจะฆ่ากูให้ตายจะเหรอมันทุบอย่างเดียวมันทุบกระหน่ำเอาสิ้นใจตรงนั้นเลย จุดธูปบอกลูกแล้วว่าแม่ก็รักแม่ก็ห่วงแต่แม่ก็จำเป็นแม่ต้องไปดูบ้านโน้น ก็เที่ยวขึ้นเที่ยวลงเพราะที่โน้นก็ปลูก ต้นหมากรากไม้ไว้เหมือนกัน จ้ะ ไม่เราไม่คิดว่ามันจะมีคนป่าเถื่อนอยู่อย่างนี้มันเคยมีเหรอบ้านนอกเราเนี่ย
สงสารแม่นะฮะแล้วคนเห็นเหตุการณ์พูดตรงกันกระแทกด้ามปืนจนลูกกระตาเขาหลุดออกมาจากเบ้าอ่ะคิดดูก็แล้วกัน ล่าสุดวันนี้เมียคนก่อเหตุเมียกระตูมคุณผู้ชมเชื่อไหมเมียกระตูมก็บอกว่าตอนแรกไม่รู้นะฮะว่าผัวขี่รถออกไปไหนรู้อีกทีหนึ่งคือผัวส่งข้อความมาบอกฝากดูแลลูกด้วยนะพี่ฆ่าคนข้างบ้านแล้ว ยอมรับว่าตกใจมากบอกเอ้าเคยทะเลาะกันเนี่ยนะแต่ไม่นึกว่าผัวจะทำขนาดนี้ก็เลยถามบอกจริงหรือเปล่าว่าบ้านพวกพี่นะมั่วสุมยาจนกระทั่งเจ๊ผู้หญิงก็ต้องร้องเรียนปรากฏว่าบ้านมือสังหารยืนยันว่าไม่ได้มั่วสุมยาแต่บ้านเราขายก๋วยเตี๋ยวนี่ฮะส่วนบ้านของคนตายเนี่ยเลี้ยงหมาจริงใช่ไหมและหนวกหูจริง
ใช่ฮะ
ค่ะก็มีปัญหากันก็เขาว่า จับกลุ่มกันนู่นนี่ทั้งที่เราขายของเราขายก๋วยเตี๋ยวขายกับข้าวอาหารตามสั่งลูกค้าเราก็ต้องมาจะไม่ให้แบบ มีคนเยอะมันก็ไม่ใช่เพราะลูกค้าเรามาซื้อข้าวอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ว่าเราทำให้สุนัขเขาแบบ ร้องอย่างนั้นอย่างนี้ทั้งที่แบบเราก็อยู่ของเราเราก็ไม่
นี่แหละครับขอแสดงความเสียใจยังไงก็ผิดนะฮะล่าสุดเมื่อตอนเย็นใช่ไหมเขาไปเชิญวิญญาณ
ใช่ฮะครอบครัวเองทั้งพ่อแม่แล้วก็คนในครอบครัวก็ไปเชิญดวงวิญญาณในจุดที่เกิดเหตุเอานิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูปไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะฮะครอบครัวอยู่ในการโศกเศร้าเสียใจนะฮะ
นี่แหละครับตรงจุดที่สังหาร
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง AMARIN TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ